สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
เทศบาลตำบลบางปู ร่วมทำความดีปล่อยชีวิตปูคืนสู่ธรรมชาติ ในปีนี้มีการไถ่ชีวิตปูทะเลกว่า สี่พัน กิโลกรัม เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและขยายพันธุ์สัตว์น้ำ พระอาจารย์โสภาสมโน ประธานสงฆ์วัดแสงธรรมวังเขาเขียว ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา นำคณะศิษยานุศิษย์และกัลยาณมิตร พระอาจารย์โสภาสมโน ร่วมทำความดีปล่อยชีวิตปูคืนสู่ธรรมชาติ ณ สถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์สัตว์น้ำที่จัดขึ้นในทุกๆปี โดยในปีนี้ได้มีการไถ่ชีวิตปูทะเลกว่า สี่พัน กิโลกรัม โดยมีนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลตำบลบางปู พันเอกติดสุยนันท์ ผู้อำนวยการกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก พลตำรวจตรีพันลบอแลมล่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนกลุ่มผู้นำชุมชนข้าราชการทหารตำรวจและพี่น้องประชาชนจากทั่วสารทิศกว่า ห้าร้อย คน เดินทางมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ด้วยพระอาจารย์โสภาสมโน ได้เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลที่นับวันจะลดน้อยลง จึงได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไป ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อผืนแผ่นดินไทย ปล่อยปูทะเลคืนสู่ธรรมชาติ พัฒนาระบบนิเวศป่าชายเลน รวมทั้งส่งเสริมและปลูกฝังให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและฟื้นฟูพันธุ์สัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตาม เชื่อมั่นว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรปูทะเลในธรรมชาติเพื่อให้มีการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า และคืนความอุดมสมบูรณ์กลับมาในระยะยาวได้เป็นอย่างดี โดยมีนางสถาพรเฉลิมชัยวัฒนา นางนันทนกเลื่อนนิรันดร นางปุณิสา ปรัชญาธิภากร ครูดวง นายกรชพัฒน์ดำรงชัย ครูไก่ป๊อป ศิษยานุศิษย์พระอาจารย์โสภาสมโน จากจังหวัดชลบุรีเดินทางมาร่วมกิจกรรมปล่อยปูในครั้งนี้ด้วย
มึงค่อยตรงนี้ก็ได้นะ ไอ้คนเดียว ท่านนายกมาจากค่ะอาจารย์
ปล่อยนะครับอาจารย์
ข้าพเจ้าวันนี้สถาพรเฉลิมชัยวัฒนานะคะ มีคุณยิสาณชนก แล้วก็เอ่อคุณไก่นะคะ จากชลบุรีค่ะ นะคะ แล้วก็มาร่วมบุญกุศลในครั้งเนี้ยรู้สึกว่าปิติค่ะ นะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยที่มาเนี่ยบางคนเขาก็ยังไม่เคยมานะคะ วันนี้ก็เลยได้พาเขามานะคะ ได้มาปล่อยชีวิตเอ่อน้องปูร่วมกับพระอาจารย์โสภานะคะ ก็ได้ปล่อยชีวิตน้องปูทุกๆปีก็มีความสุขค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีนะคะ ก็ปูก็ สองพัน ตันนะคะวันเนี้ยก็น้องปูก็ได้ปลดปล่อยเขาให้เขาไปเป็นอิสระนะคะขอบุญกุศลที่เอ่อลูกศิษย์ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมาในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนา ขอเจริญทางโลกและทางธรรมด้วยค่ะขอให้พระอาจารย์โสภาธาตุขันธ์แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน